สำหรับการ ประมวลภาพครอบครัวได้เดินทางบางส่วนนะครับ
ครับท่านครับ
ท่านรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ท่านศรัทธา คชพลาคอเลตแล้วก็ผออาดิลานะครับผอกลุ่มเยียวยา ก็คิดว่าคงจะได้
อันนี้ต้องเรียนศรัทธาจริงๆเพราะว่ามันต้องตั้งด้วยใจใจถ้าศรัทธากายมันก็จะไปต่อได้ นะแล้วอันที่สองบวกกับ
ของผมเองในฐานะเป็นอุยักของประเทศไทยของพวกเราสบต ก็คือจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทั้งหมดที่เขาวางไว้อันนี้ก็ที่ผมนับถือก็คืออุสตาซล็อกดรล็อกอาบูบากาเนี่ยเป็นคนเป็นไอดอลคนหนึ่งที่ที่ ที่คนสอนให้ชาวบ้าน
เข้าร่วมกิจกรรมสนับสนุนการประกอบพิธีอุมเราะห์ แก่ผู้ได้รับผลกระทบสืบเนื่องจากเหตุการณ์ความเดียประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง คนค่ะ ซึ่งไปในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ครบตามระยะเวลาจำนวน สิบสี่ วันนะคะ ซึ่งก็กักตัวจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ท่านรองเลขาคะ จากการสำรวจความพึงพอใจนะคะของผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยเป็น เรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับความเป็นมุสลิมนะคะ สองก็คือว่าได้ได้เจอเพื่อนร่วมโครงการที่มีความสัมพันธ์ที่ดี
ที่ขอนแก่นเนี่ย มีอันหนึ่งคือสถานกงสุลจีน นะฮะเกิดที่เมืองอะไรนะอาจารย์สารเขาเนาะ รวบรวมเงินบริจาคไปช่วยอู่ฮั่น เพราะเราไม่รู้ว่าคืออะไร นะเขาก็ดีใจนะครับถึงแม้เขาเป็นประเทศใหญ่ เราแสดงน้ำใจออกไป นะ ปรากฏว่า หลังจากนั้นไม่นานครับงั้นโลกของเราใบนี้ ปรับตัว ภัยไม่ว่าโรคระบาดหรือจากการกระทำ ทุกอย่างผมว่ามันวันนี้พวกเราไม่มีอะไรมากครับ คือต้องเดินหน้าชีวิตหนุ่ม เพราะด้วยความฉลาดที่เราต้องการของเรา เพราะ มันต้องแน่นอนครับ เกิดก็ต้องดับ โดนภัยพิบัติมา ผมก็อ่านดูเอง มันมาทุกกี่ ท่านได้รับผลกระทบ แน่นอน มันเป็นได้ได้สองเดือนนับวัน เมื่อกี้ถามอาจารย์แล้วนะอาจารย์อนุญาตเนาะให้พูดคุยกันผมอยากพูดนะฮะไอ้นี่มันเหมือนทั่วประเทศเลยนะปัญหาของโลกเลยก็ได้เอา ที่โลกเราเกิดขึ้นนะฮะไม่มีกินกับไม่รักกันที่ผมพูดที่มนุษย์เราต้องการนะครับงั้นมาพื้นที่จังหวัดพิเศษด้วย ทั้งอะไรฮะเขาเรียกอัตลักษณ์ของพื้นที่